แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะเผลอแป๊บเดียวครับพรีเมียร์ลีกเรากำลังจะเข้าสู่ แมตช์เดย์ ที่สิบแล้วนะสัปดาห์นี้วันศุกร์มีคู่หนึ่งเสาร์สี่คู่อาทิตย์ห้าคู่ สถานการณ์เนี่ยสเปอร์ของน้าแมวนี่นำเป็นจ่าฝูงนะชนะเจ็ดเสมอสองไม่เคยสตาร์ทดีเท่านี้นะฮะในพรีเมียร์ลีกก็มียี่สิบสามแต้มแมนซิตี้กับอาร์เซนอลยี่สิบเอ็ดแต้มนะลิเวอร์พูลยี่สิบแต้มวิลล่าสิบเก้าแต้มเป็นห้าอันดับแรกนะ แมนยูเนี่ยอยู่ที่แปดมีสิบห้าแต้มเชลซีอยู่ที่สิบนะมีสิบสองแต้ม โซนตกชั้นนี่ก็จะเป็นเบอร์ลี่ฮะมีสี่แต้มบอร์นมัธสามแต้มเชฟยูมีแต้มเดียวต้องเร่งเครื่องแล้วนะฮะ แล้วดาวซันโวฮาแลนด์นำฮะเก้าประตูเมื่อคืนก็ยิงสองลูกในแชมเปี้ยนลีกกลับมามั่นใจอีกครั้งนะฮะเป็นสองประตูแรกในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ซาร่ากับซนทึงมินนะเป็นผู้ไล่หลัง มีอยู่เจ็ดประตูโบเว่นกับอีซักฮะมีหกประตูฮะแอสซิสต์เนี่ยตอนนี้ทริปเปียกับเปโดเนโต้ของวูฟนะฮะทริปเปียนี่ของนิวคาสเซิลทำไปคนละหกครั้งแมดดิสันกับออลลี่วัตกินส์ของวิลล่าฮะทำไปห้าครั้งแมดดิสันนี่ของสเปอร์ ก็อัปเดตราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแมนซิตี้แทงสามจ่ายสองสกายเบสนะอาร์เซนอลหนึ่งจ่ายสามครึ่งนะลิเวอร์พูลหนึ่งจ่ายห้าสเปอร์สิบสองหนึ่งนิวสี่สิบแมนยูกับวิลล่าแปดสิบแล้วก็ไบรตันกับเชลซีหนึ่งร้อยห้าสิบโซนตกชั้นแน่นอนนะเชฟยูนี้แหลมขึ้นมานะฮะเจ็ดจ่ายหนึ่งลูตันสี่จ่ายหนึ่งบอร์นมัธสี่จ่ายห้าเบอร์ลี่แปดจ่ายสิบสาม เอเวอร์ตันหนึ่งจ่ายสองนะฮะโดยโปรแกรมการแข่งขันนะฮะวันศุกร์หนึ่งวันเสาร์สี่อาทิตย์ห้าวันศุกร์นี่ ก็เป็นคู่สเปอร์เนี่ยฮะไปเยือนคริสตัลพาเลซอ่ะน้าแมวดูว่าสเปอร์จะลุ้นแชมป์ไม่ลุ้นแชมป์น้าแมวให้ดูนัดเนี้ยนะฮะถ้าสเปอร์จะไม่ได้ลุ้นแชมป์ก็ต้องไปแพ้พาเลซอ่ะอ่าถ้าว่าจะลุ้นแชมป์นะฮะเป็นเรื่องเป็นราวถ้าชนะพาเลซมาก็ทิ้งห้าแต้มเลยนะคิดดูแล้วกันนะในลอนดอนดาร์บี้แมตช์พาเลซก็เป็นทีมที่แข็งพอตัวฮะโดยเฉพาะเกมในบ้านนะถ้าสเปอร์บุกชนะ อันเนี้ย ได้ลุ้นแชมป์แบบเป็นจริงจังถ้าแพ้ก็อีหลอบเดิมฮะนี่คือเกมสำคัญมากนะของไก่เดทองนะ ในวันเสาร์มีสี่คู่คู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีก็ดูฟื้นแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ จะกินเบรนท์ฟอร์ดได้หรือเปล่าฮะก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากพอพอสมควรครับเบรนท์ฟอร์ดนะนัดที่แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วด้วยนะฮะอาร์เซนอลกับเชฟยูฮะ ก็ไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงนะเพียงแต่ว่าจะยิงทะลุหรือเปล่านะบอลมัดกับเบอร์ลี่อันนี้บอลหนีตกชั้นมาเจอกันก็โตใครโตมันนะน้าแมวมองว่าเบอร์ลี่โอกาสเก็บแต้มมามีนะฮะ วูฟกับนิวคาสเซิลอ่าวูฟเตะในโมลินิวสกราวน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ทำให้นิวคาสเซิล หนักนะฮะแล้วก็กรอบมาจากแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะเมื่อคืนนี้ก็แพ้ดอร์ทมุนด์คาบ้านนะ ก็คู่นี้แข่งห้าทุ่มครึ่งในวันอาทิตย์นะฮะ คู่สองทุ่มเนี่ยจะเป็นเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตัน เวสต์แฮมเริ่มมีแกว่งนะ เจอกับเอเวอร์ตันบอลหนีตายฮะจะเป็นอย่างไรวิลล่าเจอกับลูตันโอ้วิลล่ายังโหดอ่ะตอนนี้เก็บสิบสามแต้มจากห้านัดนะสงสัยจะเป็น สิบหกแต้มจากหกนัดแน่ๆเลยฮะเพราะลูตันนอกบ้านไม่ดีนะไบรตันกับฟูลแลมฮะ ไบรตัน ก็ต้องเล่น ยูโรปาลีกในคืนนี้นะฮะเจอฟูลแลมก็แน่นอนนะกรอบกว่า สามทุ่มนะลิเวอร์พูลเจอกับฟอเรสต์นะสบายเลยหงแดงนะสามทุ่มแล้วคู่ดึกนะฮะเป็นคู่เอกนะ เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แหม อาจารย์วอลบูอยู่ที่อังกฤษด้วยนะไปดูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะติดตามกันได้นะ นี่ก็คือโปรแกรมสิบคู่ใน แมตช์เดย์ที่สิบนะน่าสนใจนะแมนยูแมนซีอย่างเงี้ย มันนะ ฟุตบอลในวันนี้นะแมวมองมาที่ยูโรปาลีกฮะสามสามคู่นี้นะฮะน้าแมวมองว่าลิเวอร์พูลจะยิงตูลูสทะลุนะฮะอาแจ็คไปเยือนแพ้ไบรตันไม่ถึงสองประตูแน่และเบติสนะจะบุกชนะอาริสลิมาโซที่ไซปรัสครับผม